You are a Sunday นอนน้อยไม่พอก็คุณต่อ I love you มีไลฟ์ baby ฟีนู เจ้าก็มี อันนี้ มีไลฟ์อ่ะฮีโน ไลท์ to me อันนี้นะโจ ซูอาวันจวงโค โน เป็นดูมันดูปาเอาดูปาดูไรอีกเรื่องเบื่อใจ ก็
ชิว
มันโควิดมันโควิด
กูได้แย่คุยกูแย่วะ
เฮ้ยเอาบล็อกหาย
มาไม่หนึ่งจีหนึ่งเวนหนึ่งจอมาดูพอจะบ้ามา
ล่าสุดมาม่าแล้วอะ
ไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินปนปนปน
ไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินด้วย
เออตาย แยม
มาลาสมีมีฟิลไลกาวนในทาลายกินวินนะซอยยูอาสะสมเดนนอนน้อยไม่พอคอมคุซอโอดิจูอ๋อไม่เลิฟอียูที่มีไลเบบี้นี่ยูเวน มีฟิลไลกาวนใน <coughs> นาซอยยูอาซอโซนเดนนอนน้อยไม่พอคอมคูซอ
เอาก็ไม่ทุบป่ะ
ทำไมความดูได้ความมันตีกูอยู่มึงเหรอเปล่า
เบบี้
เฮีย
เตียงแม่งก็เปิด
โอ้กูทุบให้มันเตะควายมันมาตีกูคงจะรอดแล้วเนาะไอ้งู
ไปตีมันแทนที่มันจะทุบเตียงก่อน
เออเฮียมึงฉลาดแก
เออดังสาร
เฮ้ยใครเตรียมจะไปเปิดเตียงมันเดี๋ยวกูเปิดเตียงให้เอาปะ เอาไหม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 
มี emerald 3ก้อน
เฮ้ยพี
โอ้ยเฮีย fall damage
ไปไหนวะ พี รอกูด้วยเฮ้ย มึงวางระเบิดอยู่ข้างหลังเฮ้ย
เยียพีก็มีระเบิด
โอ้
พอ damage ไปหนึ่งทีอ่ะ
โอ้มันทำอะไรไม่ได้หรอกพี่มันวางระเบิดไปถูกตำแหน่งก็แพ้ไอ้เหี้ย
โอ
ตอนกูเล่นพีบีกับ้มันก็โง่ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยวานิลล่า รอเกาะเหล็กก่อนดีกว่า แล้วค่อยบวก
วันนี้ลาลาลา
ลาลาเฮีย ลาลาคือเฮียอะไรวะอธิบายหน่อยดิ
ลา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 
ไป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 แก น้ำเงินมาไอ้ขวาน้ำเงินเตียงแตก
ไอ้เหี้ยพีไม่ต้องใช้ได้ใช้ทีนที
เออพี่ฝากกันไอ้น้ำเงินด้วย
พี่ไม่ใช้ทีนที
เหลือสี เหลือสีอะไรวะสีเหลืองเหรอโอเค
เออพี่ไม่ได้ใช้ทีนทีเหรอ
ต้องมีพวกคอยสืบ
อ๋อโอเค
เสิร์ฟน้ำอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเฮียวาร์ปพ่อมึง
เฮียนี่ไอ้ผู้หญิงคนนี้นี่หว่าที่ไอ้พีมันรอดอยู่
วู้ เซอร์ไพรส์สุด
ไปลอกกับแม่มึงอะ
อ่า
เออเหี้ยชอบเพื่อนชอบของเพื่อนเหรอชอบแม่เพื่อนเหรอฮะ
ตาย
อย่า คิวกูโอ้ ยสัตว์
เหี้ยเกลียดผู้หญิงเหี้ย
เออไอ้เหี้ยมึงอ่ะเออแม่เพื่อนนะเว้ย
กูเชื่อกูนะมึงหุบปากแล้วมึงไปดูดนมแม่ไอ้ควาย
<laughs>
ฮ่าฮ่า
พูดอะไรถึง
เออไอ้เหี้ยช่วยใส่ตองได้ไหมฮะสมองมีไหมฮะเซลล์สมองอ่ะ
ไม่ฟรี
เออเฮ้ยแดงมาเตรียมแตกเตรียมแตกเตรียมแตก
ช่างแม่มันไอ้สัตว์
อ่ะ
หัวร้อนสุดขีดรับเอาติหมู
แม่ง
มันไม่ได้หัวร้อนพี่มันเป็นบางวันก็คือ
ใครปลาโอ้โหพี่ตกใจหมด
เมื่อกี้ คือมันเออคือเคยพีมันเออไงเป็นโรคเออเข้าใจปะ
มึงเชื่อกูนะมึงหุบปากนะ
แบบ
ไอแดงนะ
มึงหุบปากนะมึงก็เล่นเกมไปซะ
<laughs> เล่นอยู่ไอ้ควายเล่นไปก็พูดด้วยได้ไงวะงั้นถามจริง
เฮ้ยแดงตัวเดียวเนี่ย
ตายห่าแล้ว
เหอะ
เออสวย
โอ้ยเหี้ยไม่ยากสู้กูเลย เออไอพี่เออไอพี่เออไอพี่เออ
ตายห่า
ฮ่าฮ่าเฮ้ยโอ้สาม
ก็หล่อเท่
ไม่ใช่
การบ้านไม่ทำไม่ใครส่งมาให้กูเลย ก็ว่าทรายโคดมอมอแปะไรไม้โคเนวินจะสูบาดิน
ลิฟ
มาลุกคุกแรกกันนองโซสบาสบาเดบอลง
เอิร์ธ อ่านแบบไอ้นี่อ่านแบบ อะไรวะ
ลิส
ไอ
ลีไอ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  โอ้ย
นอนโซสบาสบาไอ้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 
not quite
แฟนเนี่ยว่ามีตูมาแฮนโซนั่นเจนมาแฟน
เอ้ยเทคโนตู่นี่หว่า
ไอ้ฟาเดโฟฟาเดฟิปเอฟาเดเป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 เดเซ
สวัสดีฮะเทคโนตู่
เอ
yeah
เฮ้ย เชี่ยเอิร์ธ มันเป็นนารูโตะแม่งแยกร่างได้เชี่ย
เปเปเปเซเอ
เฮ้ย เฮ้ย คนละตัวจริง
นารูโตะ
เฮีย
เย่
นารูโตะ เสียงสั่น
แม่งมีนามสกุลเดียวกูอะเอาสีน้ำเงินกัน
ไหนวะอ๋อ
เชี่ย แม่ง
ด
ได้หยุดแล้วแม่งโคตรดีใจเลย
ูมึง คนไทยปะดูมึงพีพีอ่ะ อ่านชื่อดิ ดูมึงพีพี
อ่า
โนเบนด้วย ชื่อโนเบนคนนึงด้วย ไม่มีสมองเหรอ ไอหมูมันมาทีมเดียวกันนะ
ทำไมอีก
เวอร์รี่เวอร์นี่
เวอร์นี่สวัสดีฮะเวอร์
เหี้ยเวอร์เกินไอ้เหี้ยจิตเตอร์กูเวอร์เกิน
กับ ผม
บอกกูลวกไป
พี่แป๊บหนึ่งนะคะ
ไอ้เหี้ย
ใครคือพี่แป๊บหนึ่งนะ
นะคะเหี้ยมึง
ก็แจ็คว่า โผล่กูทีแป๊บหนึ่ง
เชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมาดิ โอ้เหี้ยโอ้ยโง่ อ้าว
I was just thinking
เหี้ย ไม่ซ้ำกัน
จ้ะ
<laughs> ไม่ซ้ำกัน
แปลว่าอะไรอะ
เฮ้ยจะถึงแล้วสีเหลืองจะถึงแล้ว
เย็ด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 
เฮ้ยได้เว้ยสักนิดนึงก็ยังดี
แปลว่าอะไรบอกกู
อะไรวะ I was just thinking that ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน B1 เฮ้ยหมูไอหมูมันจะฆ่ากูอ๋ออย่าเมเต มาจ้า
ทำเป โอเหี้ย
ที่นี่บนสมองเราอยู่เสียได้ที่เราเอวาเด
เฮ้ยเหลืองเหลืองไป ฮัลโหลเหลือง
เฮ้ยมีตัวกันให้อยู่
ยัง
ช่วยหน่อยเฮ้ยกูเลื่อนโลอ่ะฮัลโหลขอกลับ
เฮ้ยเหลืองเหลือง ปื้มจัดการกูรู้มึงทำได้
ไม่มีบล็อก
เฮ้ยบล็อกหมดเฮ้ยหมดแล้วสองก้อนกู มากา
เออ
ใช่
ชิบหายแล้วแตกเหี้ย
ดู
โอ้กูโดนลุม เอ็มละ
เฮ้ยเฮ้ยกูจะตายเออสวย
โอ้ยหมดแล้วสองก้อนกูเฮ้ยมาหน่อยดิ
เฮ้ยไหนเพิ่ม
มาหน่อย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูทิ้งบล็อกไอ้เอิร์ธ
มาหน่อยเหี้ย เฮ้ยเอาใครไฟบอลไอสัตว์
มาแล้วเออ
เฮ้ยเพิ่งมาหน่อยเหลืองมันจะมา เออนั่นแหละปื้ม โอ้ยสัตว์ บาก้าเห็นไตไม่ใช่แล้ว
ฮะ
ขอเหล็กขอเหล็กหน่อยโอ้โหกูได้ก้อนเดียว
เฮ้ยคนไทยมีหนึ่ง
ไอ้เหี้ยที่โยนเหล็ก
<laughs>
เอาไป ได้ยังเออ
ไปแล้ว
พาคนไทยมัน
เอ้า
อะไร
กูหลุดเหรอ
หลุดที่อะไรมันก็ยังอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยหน้าจอค้าง
<laughs> ของมัน drop
เกมคราช
ของ
หน้าขาวหน้าขาว เอาสีอะไรดีวะสีอะไรคิดว่าน่ากลัว
So to be to me.
เททราบ
เลย
Hey.
เอาคนไทย
And so I
ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าคนไทยเปล่า
คนไทยคนไทยหนึ่ง
ฝรั่งมันจะ <laughs> ฝรั่งมัน
ฝรั่งมันจะไอ้เหลืองไปเหลืองไปเหลืองไปเดม
I on you ขาย
กูเนียนอยู่แป๊บนึง
อ้าวอ้าวไอ้เชี่ยมันใช้ pickaxe ขุด นี่
น้ำเงินแตกแล้ว
โอกาสการขับรถเชี่ยๆเข้าแล้วออกจากมา
โอ้ยเฮียเห็นกู กูลงก็แหละ
ฟันยู
งอนแล้ว
Can you come here รู้ว่าคำแปลว่าอะไรฮะ
เวยเลยไอ้ควาย
รู้
แม่
ฮะ
จาก
คำแบบ ในศัพท์ทางการอ่ะในศัพท์ในศัพท์ในรู้จักปะ
เนาะ กูรู้แต่ว่าไม่พูดดีกว่า
หอย
ไม่ใช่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 
เฮ้ยนะไอ้เขียวมา
K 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 U M อะ K U M อะ K U M
ไม่ใช่ CUM เหรอ
เฮ้ย C U M เลยถูกแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยนารูโตะ
เออ CUM ถ้าในความหมายแบบ
แยกร่าง
เออ <coughs> ฮับ
ครับอินเฮาอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกู
เออตกไปดิโง่ เออสวยเพื่อน
มันไม่ตายว่ะ
อ้าวหาย
เออตัวมันหาย
อ้าวหาย
อ๋อมันไอ้นี่มัน
อ้าวเบอร์
โดนไฟเผาตาย
เออ
<laughs> สมเพช
โอ้
อ้าว
Shaking
Coffee and it's I was thirsty.
มันมีกระดูโรโด
เอาสีอะไรเอาสีเอาไม่สีอยู่
มีสีเดียวฮัลโหล
เขียวดีกว่า
Imagination and it's one thing I got it from you.
แกยูคอมพี
<laughs>
ถ้าเกิดคนไม่เข้าใจคือคำแบบคำไทยอ่ะเออแล้วก็อีกอย่างหนึงคือคอมคอมคอม
ขอบ
คอม
น้ำหอม
เฮียคำเฮีย
เฮ้ยเขียวมันมากลางเพียบเลยฮัลโหล
อะไรลูก
โอเคกูยังไม่เสีย ender pearl เอ้ยไม่ใช่ TNT
หวยตู้
เฮ้ยกูวางไปสีเขียว
ในการ
เออยังได้อยู่แหละ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วหน้าโถมหน้าโถมหน้าโถมยังหนัก
กูทำเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
นะครับเหรอ
เออเออ
GTA ครับ
เฮ้ยมันหน้าโถมหน้าโถมเฮ้ยโอ้โหโหสวยสวย
ไอ้อ้วนพียุ่งนะไอ้อ้วนพียุ่งนะ
GTA Bed War
อย่าเอ๋อไอ้ควายขอร้องอย่าเอ๋อไอ้สัตว์
ใจเย็น
เตียงแตกครับ
เขียวตัวหนึ่งอยู่กลาง
เตียงแตกเตียงแตกครับเตียงแตกครับ
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก ไม่แตก
อืม อืม
No secret
Easy.
No secret.